ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุข สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุข ถ้าพูดถึงน้ำส้มสายชู ทุกคนคงจะรู้จักกันดี เพราะอาหารหลายๆอย่างต้องใช้น้ำส้มสายชู ในการแต่งรส ซึ่งน้ำส้มสายชูนั้นสามารถแบ่งออกเป็น 3 ชนิดด้วยกันค่ะ อันที่ 1 น้ำส้มสายชูหมัก เป็นน้ำส้มสายชูที่ได้จากการหมักธัญพืชผลไม้หรือน้ำตาลสด มาหมักกับเชื้อน้ำส้มสายชูตามกรรมวิธีธรรมชาติ ก็จะมีกลิ่นเฉพาะตามวัตถุดิบที่เราไปใช้ในการหมัก และอาจจะมีตะกอนได้ตามธรรมชาติ มีปริมาณกรดน้ำส้มไม่น้อยกว่า4% นิยมใช้ประกอบอาหารทำน้ำจิ้ม มีรสชาติที่กลมกล่อม บางชนิดนิยมนำมาผสมเป็นเครื่องดื่มค่ะ ตัวที่ 2 น้ำส้มสายชูกลั่นค่ะ ได้แก่น้ำส้มสายชูที่ได้จากการหมักแอลกอฮอล์กับเชื้อน้ำส้มสายชู แล้วนำมากลั่นอีก หรืออาจได้จากการนำน้ำส้มสายชูหมักมากลั่นนั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำส้มสายชูกลั่นนั้นจะมีลักษณะใสไม่มีตะกอนมีปริมาณกรดน้ำส้มไม่น้อยกว่า4%ค่ะ ตัวที่ 3 ค่ะ น้ำส้มสายชูเทียม ได้แก่น้ำส้มสายชูที่ได้จากการนำเอากรดน้ำส้มเข้มข้นมาเจือจาง ซึ่งน้ำส้มสายชูเทียมต้องไม่มีการเจือสีใดๆ มีลักษณะใส มีปริมาณกรดน้ำส้มไม่น้อยกว่า4%และไม่มากกว่า7%โดยน้ำส้มสายชูทั้ง 3 ชนิดนี้รับประทานได้ไม่มีอันตราย เลือกใช้ได้ทุกประเภทขึ้นอยู่กับความต้องการมาถึงสนนราคากันบ้าง ขึ้นอยู่กับประเภทของน้ำส้มสายชู เช่นน้ำส้มสายชูกลั่น ราคาก็จะย่อมลงมาถูกๆ 10-25 บาท แต่ถ้าเป็นน้ำส้มสายชูหมักล่ะ อันนี้ก็ต้องสูงหน่อยนะคะ 75 บาทขึ้นไป ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ใช้น้ำส้มสายชูเทียม ระดับราคา 10-20 บาทต่อลิตร สิ่งที่ต้องระวังเลยนะคะ นั่นคือน้ำส้มสายชูปลอม กรรมวิธีคือนำ sulfuric acid คือกรดกำมะถันนำมาเจือจางด้วยน้ำแล้วบรรจุขวดขาย มันจะอันตรายมากถ้ารับประทานเข้าไป ซึ่งตัวหัวน้ำส้มดังกล่าว เป็นกรดน้ำส้มชนิดเข้มข้นที่ใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอ ฟอกหนัง ขนสัตว์ไหม มันจะไม่ปลอดภัยต่อการบริโภคทีเดียวเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการนำกรดแร่อื่นๆ เช่นกรดเกลือ กรดกำมะถันมาทำหัวน้ำส้ม น้ำส้มสายชูปลอม จะมีความเปรี้ยวเข็ดฟัน แต่ไม่มีกลิ่นเฉพาะของกรดน้ำส้ม จึงมักเติมน้ำส้มสายชูหมักลงไป เพื่อให้เหมือนน้ำส้มสายชูหมัก ถ้ารับประทานเข้าไปมากๆ มันจะกัดกระเพาะอาหารและลำไส้จนเกิดเป็นแผล หรืออาจถึงกับกระเพาะอาหารและลำไส้ของท่านทะลุได้เลยค่ะมาถึงข้อสังเกตในการเลือกน้ำส้มสายชูที่ปลอดภัยต่อการบริโภคต้องสังเกต 2 ประเด็น 1. ต้องมีเลขสารบบอาหารค่ะ 2 ต้องระบุวันผลิตและวันหมดอายุบนภาชนะชัดเจนค่ะ ประโยชน์ของน้ำส้มจริงๆมีมากมายนะคะ แต่ลีจะย่อมาให้แบบที่สำคัญสำคัญ อันดับแรกเลยแน่นอนค่ะ เราใช้ไปดองของเปรี้ยวผักต่างๆ เช่นต้นหอมผักเสี้ยนกระเทียมขิง และถนอมอาหารได้เป็นอย่างดี มาถึงตัวข้อ 2 เมื่อผิวหนังโดนแมงกระพรุนเราสามารถใช้น้ำส้มสายชูกลั่น 3-5% มาล้างอย่างน้อย 30 วินาที ราดลงไปเลยบนแผลจะช่วยบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนได้ค่ะ ข้อ 3 ค่ะสำหรับผิวที่ไปเจอแดดจัดๆนะคะ แล้วก็จะเป็นรอยเกรียมลูบเลยค่ะลูบด้วยน้ำส้มสายชู ผิวที่จะไหม้จะไม่พองให้ปวดแสบปวดร้อน มาถึงข้อ 4 ค่ะ รองเท้าหนังรองเท้ายาง หรือว่าสารสังเคราะห์ใดๆก็ตาม หากเปื้อนน้ำมัน ให้เช็ดด้วยน้ำส้มสายชู รอยมันจะหายไปเลย มาถึงข้อ 5 ค่ะ กระจกบานเกล็ดสกปรกนะคะ กระจกบ้านเราบานเกล็ดตกฝุ่นเยอะล้างด้วยน้ำส้มสายชูผสมน้ำสะอาดรับรองแล้วกระจกของคุณใสปิ๊งค่ะ คุณผู้ชมคะสิ่งใดที่มีคุณ สิ่งนั้นก็มีโทษเช่นกัน เพียงแต่ว่าเราต้องศึกษาลงลึก ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง โดยเฉพาะเรื่องอาหารการที่กินเข้าไป อันนี้ต้องจำเป็นต้องศึกษา เพราะร่างกายของเรา มันจะรับโดยตรงเลยค่ะ